สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านมีคำถามมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องม็อบนะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยมันจะมีม็อบออกมาเดินจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมจ้าตอนนี้โอ้ยตอนนี้หลายฝ่ายก็ได้ออกมาประเมินนะครับท่านผู้ชมทั้งฝ่ายที่สนับสนุนครับท่านม็อบแบบนี้แล้วเนี่ยต้องจุดติดแน่เลยและอีกฝ่ายหนึ่งล่ะจ้าเพื่อไทยเพื่อไทยก็เชื่อนะครับท่านผู้ชมม็อบจุดไม่ติดครับท่านตีกันไปซัดกันมาอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าพายัพพันไปไปไม่ใช่อ่าใช่พาพายัพปั้นเกตครับท่านบอกสนธิลิ้มทองกุลนั่นเนี่ยอะไรวะเนี่ยตกยุคคิดปลุกระดมผู้คนหวังล้มรัฐบาลอะไรประมาณนี้แล้วก็โอ้ยคิดว่าไม่น่าจะจุดติดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านขณะเดียวกันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าชูศักดิ์ศิรินินครับท่านขอขออย่าทำให้ประเทศถอยหลังมองเงื่อนไขของนายสนธินะเนี่ยจุดม็อบยังไงก็ไม่ติดนะครับท่านผู้ชมปานเทพพัวพงพันธ์เป็นอย่างไรบ้างจ้าอ่าปานเทพที่อยู่กับสนธินะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยยังไม่บอกครับท่านปานเทพอุ่นเครื่องยังไม่เคลื่อนมวลชนเตรียมยื่นหนังสือถึงนายกปีหน้านะครับท่านเฮ้ยหลังจากที่ตอนแรกนะครับท่านผู้ชมผมได้อ่านข่าวไปเมื่อวานครับท่านรู้สึกว่าเนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลจะได้ทำการเดินทางนะครับท่านผู้ชมเดินไปไหนวะเนี่ยเดินไปที่ทำเนียบครับท่านเพื่อไปยื่นหนังสือให้กับแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่ทราบว่าวันที่สองหรือวันที่หกแล้วนะเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้เฮ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่ามีการเลื่อนกำหนดวันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปวันที่เก้าธันวาคมหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าจะมีการจุดติดไหมโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องมาจับตามองคนนี้ครับท่านพี่ยาสีฟันของผมนั่นเองซึ่งก็คือนายเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านเทพไทยเสนพงศ์นั้นเนี่ยซัดลิ้วล้อปากกล้าขาสั่นปามาสม็อบสนธินั้นเนี่ยว่าจะปลุกม็อบไม่ติดชี้หลายเรื่องละเอียดอ่อนหากมีปัญหาประชาชนเข้าร่วมแน่นอนอะไรประมาณนี้แล้วเชื่อว่าจะจุดติดไหมจ๊ะเฮ้ยคนเพื่อไทยหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่เชื่อว่าจุดติดครับท่านบางส่วนก็ยุส่งนะเนี่ยแน่จริงต้องรีบออกมาเดินเลยเว้ยเฮ้ยไม่อย่างนั้นจะอะไรจ๊ะเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบางเรื่องมันก็พูดลำบากครับท่านโดยต้องจับตามองนะเนี่ยโดยเทพไทยครับท่านอดีตริ้วล้อประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยเตือนรัฐบาลเพื่อไทยอย่าประมาทหาว่าม็อบสนธินายสนธินั้นเนี่ยจะจุดไม่ติดมองอาการของผู้ที่ออกมาปากกล้าแต่ขาสั่นอะไรประมาณนี้ชี้หลายเรื่องล้วนละเอียดอ่อนหากมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นเชื่อประชาชนเข้าร่วมแน่นอนประชาชนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคประชาชนไม่น่าจะมีสันดิบสันดานครับท่านเหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรคนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยทำอะไรไม่ได้นะเนี่ยนึกอะไรไม่ออกก็เดินออกมาเป่านกหวีดครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าทีนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับพรรคนั้นก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงไปเรื่อยๆครับท่านโดยตอนนี้ตอนนี้หลังจากที่มันบอกประชาชนผมก็ไม่รู้หมายถึงพรรคประชาชนหรือเปล่าแต่ตอนนี้ต้องขอโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะต้องขอไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมชื่นชมสปิริตพรรคประชาชนครับท่านโดยข่าวสดส่งเข้าประกวดไอติมผลิตนะครับท่านผู้ชมชี้พรรคประชาชนนั้นเนี่ยไม่เอาด้วยกับการปลุกปลุกม็อบลงถนนย้ำต้องไม่ละเมิดหลักการประชาธิปไตยครับท่านไอติมผลิตนั้นเนี่ยย้ำพรรคประชาชนไม่เอาด้วยกับสนธิลิ้มทองกุลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวในการปลุกม็อบลงถนนย้ำต้องไม่ละเมิดหลักการประชาธิปไตยลุยเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลผ่านกลไกสภาอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนี้ก็เอ้ยขอชื่นชมอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวสำหรับไอติมผลิตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พลพรรคครับท่านที่อ่ายึดมั่นในอุดมการณ์รัฐสภาอะไรประมาณนี้ไม่เหมือนกับไอ้พรรคการเมืองบางพรรคนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเชื่อมั่นเหลือเกินในการอะไรวะในระบอบรัฐสภานะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าเที่ยวออกมาเดินเพ่นพ่านเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วได้อะไรไหมจ้าตอนนี้ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ได้ที่ว่านี้ได้ความตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าพรรคแม่มึงจะสูญพันธุ์ไปในไม่ช้านี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจโอ้ยวุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากนายเทพไทยนะครับท่านออกออกลงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านอ่า อันนี้ก็อีกสำนักหนึ่งเทพไทยเสนพงษ์เตือนอย่าย่ามใจว่าม็อบจะจุดไม่ติดอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ครับท่านประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านลิ้วล้อเก่านั้นเนี่ยแล้วก็พวกหัวหน้าคนใหม่เลขาธิการพรรคคนใหม่ครับท่านซึ่งก็คือนายเดชอิศขาวทองเดชอิศครับท่านโผล่ฉีกหน้ากากนายเทพไทยประชาธิปัตย์นะเนี่ยย้ำประชาธิปัตย์ยังยึดมั่นอุดมการณ์ไปต่ออย่างมีคุณค่าไม่เหมือนกับพวกขายโมฆะบุรุษนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยหมายถึงเทพไทยหรือเปล่าถ้าผมเป็นเทพไทยผมจะยอม ไม่ได้แล้วมึงเว้นวรรคช้าทำไมจ้าเนี่ยนึกอยู่นะท่านผู้ชมว่าจะใส่มุกอะไรลงไปดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าอืมซัดแรงจริงๆครับท่านเย้ยหนักไม่หยุดยั้งฉีกหน้ากากนายเทพไทยประชาธิปัตย์นะเนี่ยยังยึดมั่นอุดมการณ์ไปต่ออย่างมีคุณค่าครับท่านแต่ไม่รู้คุณค่านี้หมายถึงคุณค่าขนาดไหนไม่เหมือนพวกคล้ายโมฆะบุรุษอะไรประมาณนี้เฮ้ยได้ยินแล้วสะเทือนใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวอยากจะเดินอีกแล้วมึงจะเดินบอสแบบสนธิหรือเปล่าบอกไม่ใช่อยากจะเดินไปให้นายเทพไทยกับใครวะเด็ดอิดนะครับท่านผู้ชมสันติไมตรีกันไว้ได้ไหมอะไรประมาณนี้เออว่ะนึกถึงประชาธิปัตย์ตอนนี้มาดามเดียแม่ก็เงียบไปเลยนะครับท่านผู้ชมออกมาหน่อยมาดามเดียทำไมจ๊ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอยากจะเห็นบ้างครับท่านหายชั่วไอ้ไม่ใช่หายหน้าหายตาไปเลยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐครับท่านหลังจากที่ออกมาซัดทักษิณอย่างไม่หยุดยั้งนำโดยนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับท่านผู้ชมผู้ชักชวนวันอยู่บำรุงเฮ้ยวันอยู่บำรุงมานี่หน่อยถามมีอะไรหายมาดเนี่ยประวิตรอยากเจอเออจะอยากเจออะไรประมาณนี้แล้วก็ไปบอกประวิตรนะครับท่านผู้ชมว่าวันอยู่บำรุงอยากเจอหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ไอ้สามารถเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ครับท่านมันยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ผมก็ต้องขอเนื้อที่ตรงนี้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมขอสมน้ำหน้ามึงไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับท่าน ออกมาซัดรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอย่างนั้นออกมาซัดตรงนั้นอย่างนี้ว่าจะอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่เนินสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าตัวมันชิบหายวายป่วนก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ริ้วรอยป้อมก็ทยอยหายไปทีละตัวสองตัวครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากที่นายศิระเจนจาคะครับท่านออกมาแฉอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากแฉนะเนี่ยมีคนบ้านป่าโทช่วยสามารถเจนชัยจิตวณิชจี้ตำรวจเร่งดำเนินคดีอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้พลังประชารัฐครับท่านนำโดยไอ้น้อมนำคำสอนนะครับท่านผู้ชมไพบูลย์ฟันเหลืองผู้ซึ่งผมยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้มึงเลยก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ถามทำไมไม่โอนจ้าอืมยังไม่ค่อยมีจะกินนะครับท่านผู้ชมมีจะกินก็เฉพาะปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนสั่งซื้อกันเข้ามาได้พลังประชารัฐโผล่หัวกับบานซัดศิระเจนจาคะหลังจากออกมาแฉอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยให้รักษามารยาทหลังแฉคนบ้านป่าครับท่านโทรให้ช่วยนายสามารถโวลั่นนั้นเนี่ยชี้พลังประชารัฐไม่เกี่ยวปมดีไอคอนไม่กังวลกระสุนตกขอตำรวจเร่งดำเนินการนะครับท่านผู้ชมดำเนินการเรื่องไหนจะเนี่ยก็น่าจะเรื่องนายสามารถนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ละตัวนี้แม่มึงเอ้ยดีๆทั้งนั้นครับท่านพลพรรคข้างกายนะเนี่ยไม่เห็นใจประวิตรของผมบ้างเลยเหรอวะเนี่ยถามทำไมจ้ามึงก็หยิบตาทำไมขยิบตาโชว์นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเป็นการส่งซิกครับท่านส่งหกส่งเจ็ดอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีการส่งเดชแต่อย่างใดครับท่านและเป็นอย่างไรต่อไปจ้าประวิตรก็รูดซิปปากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านขึ้นรถกลับบ้านอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวหลังนักข่าวโพถามแล้วก็ไม่มีการตอบปมคนในป่ายกหาหูยกหูหาเคลียร์ช่วยนายสามารถนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทีนี้ผมจะเชื่อใครดีเหรอเนี่ยจะเชื่อศิระเจนจาคะดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมผมก็น่าจะเชื่อศิระเจนจาคะอยู่แล้วหรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้มันก็วุ่นวายวกวนเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยอืมเดี๋ยวครับท่าน ออกก็มีการประเมินนะเนี่ยบางคนก็ซัดว่าม็อบตกยุคอะไรประมาณนี้จะออกมาได้ผืนนะครับท่านผู้ชมคนจะเข้าไปเข้าร่วมเยอะหรือไม่โดยถ้าเกิดสมมติถามความเห็นผมนะครับท่านโดยมีประชาชนหลายภาคส่วนถามความเห็นผมมาอย่างเยอะแยะเหลือเกินกันเลยทีเดียวม็อบจะจุดติดเอ้ยจะจุดติดไหมจ้าม็อบจะออกมาไหมจ้าเฮ้ยบางคนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยออกไม่กลัวเว้ยเฮ้ยกลัวอย่างเดียวนะเนี่ยกลัวไม่ออกแล้วถ้าเกิดออกมาล่ะจ้าจะจุดติดไหมอืมไม่มีทางติดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดติดนั้นเนี่ยให้อย่างสูงครับท่านก็ประมาณพันกว่าคนอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดไปเทียบกับไอ้คอปทนั้นเนี่ยไอ้นั้นมันได้หลักร้อยนี่ก็บุญโหแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถ้าเกิดเกินสองร้อยห้าสิบคนนี้จะต้องเอามือยกท่วมหัวศีรษะแล้วครับท่านยกเพื่ออะไรจ้าน่าจะขอบคุณนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าเข้ามาด้วยใจนะครับท่านในม็อบคอปทนี่คนเลยได้แค่นี้ดูหน้าแต่ละตัวครับท่านในการเป็นแกนนำนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเป็นสปอนเซอร์นะเนี่ยแต่อันนี้ม็อบนี้มันไม่มีสปอนเซอร์นะครับท่านผู้ชมเพราะสปอนเซอร์นั้นเนี่ยเราใช้กินตอนดื่มครับท่านเอ้ไม่ใช่อะไรวะเนี่ยตอนสูญเสียเหงื่อจากร่างกายอะไรประมาณนี้ก็ยังคงออกมากระหล่อมกระแหลมนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วแต่เดี๋ยวจะมีข่าวของทนายเดชาครับท่านหลังจากตอนนี้ลือสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวว่าจะมีการออกหมายจับทนายเดชาอะไรประมาณนี้ อ่าแล้วเป็นเรื่องจริงไหมจ๊ะเดี๋ยวสักครู่จะมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ถามอะไรจ๊ะเนี่ยอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกพรุนนะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมขนุนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยแล้วตอนนี้ก็มีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติมีม็อบออกมาจริงๆนะเนี่ยแล้วล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งได้ซึ่งผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมว่าจะจุดติดครับท่านและไม่เชื่อแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะผมก็จะยุส่งด้วยนะครับท่านผู้ชมให้รีบออกมาไวๆอะไรทำนองนี้เพราะผมเชื่อศักยภาพนะครับท่านผู้ชมในตัวของคุณสนธินะเนี่ยว่าจะต้องมีศักยภาพแน่นอนกันเลยทีเดียวฉะนั้นอย่าถอยครับท่านอย่าถอยเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมจะออกมาเมื่อไหร่ครับท่านโดยทนายเดชาจุกรูหยีหิ้วนะเนี่ยก็ออกมาใช่ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไปกวดอะไรมาก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านลือสนั่นลั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวทนายเดชาจุกกู้นะเนี่ยจ่อจะโดนหมายจับครับท่านล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหวทันควันคนอย่างผมไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายนะครับท่านผู้ชมทนายเดชายืนยันย้ำความบริสุทธิ์ไม่เคยทำผิดกฎหมายลั่นโดนคู่กรณีปล่อยข่าวเท็จจะโดนหมายจับนะครับท่านและผมเชื่อไหมจ้าเรื่องนี้อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อครับท่านว่าเดชานั้นเนี่ยไม่น่าจะมีส่วนนะครับท่านผู้ชมในการโดนหมายจับเพราะอะไรจ้าเพราะว่าตอนนี้ครับท่านทนายความของบอสมินนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามินมินชยาครับท่านนางเอกชื่อดังนั้นเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็โอ้ยชีวิตคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมโดยทนายบอสมินแห่งดีไอคอนครับท่านเผยแล้วนะเนี่ยสองทนายกวนแอเวนเจอร์ครับท่านจ่อจะโดนหมายจับนั้นไม่ใช่เดชาจุกรูนะครับท่านผู้ชมโดยนายชูชาติครับท่านชูชาติกันภัยไม่ใช่ชูชาติหลีกภัยแต่อย่างใดนะเนี่ยซึ่งเป็นทนายความของบอสมินพีชยาหลังโดนเอ้ยไม่ใช่ชี้แจงโพสต์ปริศนาพาดพิงสองทนายความอเวนเจอร์อาจมีหมายจับยืนยันไม่ใช่เดชาจุกรูนะครับท่านแต่เป็นนักกฎหมายที่มีพฤติการนี้ พฤติการไหนวะ อ่าในทำนองจะมีสองจากแปดทนายในฝันอะไรประมาณนี้อาจจะมีหมายจับกับเขาบ้างนอกจากโพสต์อีกว่าสองทนายที่ออกสื่อบ่อยๆมีพฤติการตบทรัพย์ธุรกิจสีเทาด้วยอะไรประมาณนี้เออก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ที่แน่ๆครับท่านไม่ใช่ทนายเดชานะเนี่ยไม่ใช่ทนายแก้วนะครับท่านผู้ชมแน่นอนกันเลยทีเดียวทนายไพศาลตอนนั้นก็ไม่ได้ออกไปอเวนเจอร์กับเขาครับท่านสาเหตุมาจากอะไรจ๊ะกดไหลย้อนนะครับท่านผู้ชมกดไหลย้อนช่วยชีวิตครับท่านเมื่องั้น ทนายไพศาลก็คงจะออกไปแถวๆนั้นด้วยก็ต้องติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทนายเดชาก็ยังคงออกมาไลฟ์สดทุกวี่วันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ซัดนะเนี่ยโจทย์คู่กรณีครับท่านที่มีปัญหากับแกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านนี่ทนายเดชาเข้าโหมดแล้วนะเนี่ยเดินหน้าแล้วก็ตีกันครับท่าน ตีกันแล้วได้อะไรไหมจ๊ะโอ้ยก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติจะแฉผมนะเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่เคยจุดๆในคุกอะไรมาก่อนอะไรแกก็ย้ำเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเป็นคนดีครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะโอ้ยตอนนี้ก็มีการประสานเสียงนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะตอนนี้ทนายเดชาเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่มีข่าวนะครับท่านผู้ชมทนายเดชาครับท่านแพ้สองคดีรวดกันเลยทีเดียวถามคดีอะไรจ๊ะเนี่ยอ่าคดีกับอาจารย์ออสวีระชัยครับท่านด่วนนะเนี่ยเดชาครับท่านแพ้อาจารย์ออสสองคดีรวดกันเลยทีเดียวมหรสพลงใหญ่ลงเพจนั่นเนี่ยประกาศครับท่านจะบล็อกทุกคนที่เข้ามาด่าอะไรประมาณนี้แล้วจะฟ้องไหมจ๊ะเฮ้ยทนายเดชาเขาประกาศลั่นแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ฟ้องครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้เฮ้ยก็ต้องขอชื่นชมในสปิริตนะครับท่านผู้ชมทนายเดชาครับท่านแกนะเนี่ยเออถือว่าใจกว้างนะครับท่านผู้ชมใครจะด่าก็ได้ครับท่านตามอัธยาศัยนั่นเนี่ยแต่ถ้าเกิดมาด่าในเพจครับท่านก็อาจจะบล็อกอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าจะฟ้องร้องไหมอืมไม่น่าจะฟ้องนะครับท่านผู้ชมเพราะเดชาแกเคยลั่นออกมาก่อนหน้านี้แล้วครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยสะใจผมอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนายสามารถเจนชัยจิตวณิชครับท่านหลังจากตามด่าตระกูลชินวัตรโกงอย่างนั้นอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าโดนลากหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมไปติดหลางครับท่านเข้าไปอยู่ในเรือนจำอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมนั่นเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีข่าวออกมานะครับท่านผู้ชมหรือไม่ไว้ก่อนครับท่านไม่รู้ว่าเป็นข่าวลือหรือไม่นะเนี่ยทำนองที่ว่านายสามารถจะประกาศครับท่านประกาศอะไรของมึงนักหนาไอ้มาดประกาศว่าจะอดข้าวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในคุกอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ยังไม่ยืนยันนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ครับท่านตามเพจต่างๆนั้นเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านอันนี้พูดให้ฟังนั้นเนี่ยว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเต็มร้อยโอ้ยดีเลยนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติสามารถอดอาหารถามเพราะอะไรจ้าเอ้ยมันจะได้ลดความอ้วนไปในตัวนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแต่ก่อนกลางเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านมีการเชื่ออย่างนั้นนะเนี่ยทักษิณเฮ้ยไม่ดีเลยอย่างนั้นแพทองธารไม่ดีเลยอย่างนี้ยิ่งลักษณ์อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านคนข้างกายไอ้ป้อมนั้นเนี่ยก็ทยอยตายโหงตายห่าไปทีละตัวสองตัวโอ้ยมันสะใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ชีวิตของผมนั้นมีกำลังใจในการที่จะเดินต่อไปครับท่านเพราะอะไรจ้ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเอาเจอข่าวนี้อีกแล้วหนึ่งชั่วโมงก่อนแจ้งเข้ามาอมรินทร์ส่งเข้าประกวดศิระเจนจาคะแฉเทวดาโทรสั่งคนช่วยนายสามารถแล้วก็มองตอนนี้นะเนี่ยไอเทวดาส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้แต่ว่าส้นตีนส้นมือไม่มีนะครับท่านผู้ชมผมเติมให้มันเองครับท่านแต่ไม่ได้หมายถึงศิระนะครับท่านอ่ามองตอนนี้นะเนี่ยไอ้บางตัวตอนนี้อิทธิฤทธิ์มันหมดแล้วครับท่านเหตุอำนาจการเมืองเปลี่ยนขั้วไปแล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอำนาจเปลี่ยนขั้วไปทางไหนจ้าไปทางพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกรัฐมนตรีครับท่านหลังจากเก็บตัวเงียบมานานนั้นเนี่ยก็จะมีไอ้พวกอึ่งอ่างคางดำครับท่านเฮ้ยทักษิณอยู่ไหนนะเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้พอทักษิณออกมาเป็นอย่างไรบ้างจ้ามันก็ถามว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้นะเนี่ยทำไมไม่ยอมกลับไปเลี้ยงหลานนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไอ้เฮียนี่มันจะเอายังไงกับชีวิตมันครับท่านแล้วเกิดอะไรจ้าตอนนี้ทักษิณออกมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประเภทที่ว่า มันจะพูดตรงๆก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ประกาศลั่นแล้วครับท่านไม่ประกาศก็น่าจะเป็นในๆนะเนี่ยกูไม่กลัวมึงเว้ยเฮ้ยฝากถึงนักร้องเรียนด้วยนะเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดจะร้องอะไรก็ร้องให้มันดังๆหน่อยเว้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวมัวแต่เห่าอยู่ในลำคอหมาก็อยู่ส่วนหมาเว้ยเฮ้ยคนก็อยู่ส่วนคนอะไรประมาณนี้แล้วจะทำอะไรทักษิณชินวัตรได้ไหมจ้าเรื่องปมชั้นสิบสี่เห็นบางสื่อก็ตีข่าวนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทักษิณจบแล้วนะเนี่ยทักษิณจบแล้วกูก็เห็นแม่มึงเอ้ยจบแล้วมาจะประมาณปีกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อประมาณหลังจากโดนยึดอำนาจรัฐประหารจากไอ้สนธิบังอะไรประมาณนี้ทักษิณจบแล้ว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 เป็นผือว่าเนี่ยโดนยึดอำนาจไปสองรอบนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไหนได้ครับท่านเป็นนักปั้นนายกมือทองกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดนับตัวเขาเองแล้วเนี่ยหนึ่งทักษิณชินวัตรครับท่านสองใครล่ะจะเนี่ยสมัครสุนทรเวชสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านเศรษฐาทวีสินห้าคนแล้วนะเนี่ยรวมทักษิณด้วยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หกคนแล้วถามทำไมหกคนมึงเป็นแบบนี้วะโดยผมนับเลขแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบก็มาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มันเป็นสูตรคำนวณของผมแบบใหม่ครับท่านโอ้ยก็มีความหวังอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้บรรดาสื่อหลายช่องครับท่านแล้วน้องหนูเชื่อไหมจ้าว่าทักษิณจะโดนปมชั้นสิบสี่ไม่มีทางโดนครับท่านเพราะอะไรจ้าเนี่ยเฮ้ยกูจะพูดยังไงดีวะมันเป็นอะไรที่เสริมใยเหล็กนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าเกาะเพชรเจ็ดสีกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยบางคนก็มีความสุขนะเนี่ยหลังจากเห็นผลการเลือกตั้งนายกอบจอันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งครับท่านผมขอขำไอ้ตัวนั้นหน่อยครับท่านเนี่ยตอนนี้เขตจุดๆชนะแล้วนะเนี่ยชนะอะไรวะหกสิบคะแนนหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมดีใจเว้ยเฮ้ยก่อนที่ประมาณทุ่มกว่าเว้ยเฮ้ยสัญญาณเน็ตไม่รู้ว่ามันโดนตัดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เฮ้ยก็ได้บอกนะเนี่ยตอนนี้ค่ายจุดๆอันนี้แพ้แล้วนะเนี่ยที่ตรงนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมน่าจะเอาปีครับท่านเฮ้ยโดยตอนนี้นะเนี่ยผมได้ไปเซ้งร้านหน่อไม้แล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเคืองร้านหน่อไม้เหลือเกินเว้ยเฮ้ยจะไปซื้อม็อบนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่จะไปซื้อปี๊บนะครับท่านผู้ชมไปแจกบรรดาพวกม็อบคปทพวกที่จะออกมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จแม่มึงมันไม่ยอมขายให้ผมเกิดอะไรขึ้นจ้าผมก็เลยไปขอกู้เงินพ่อผมนะครับท่านปรากฏว่าพ่อผมไม่มีเงินนะครับท่านผู้ชมยุ่งแล้วทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเอาบ้านไปจำนองแบงค์นะครับท่านผู้ชมไปจำนองแล้วทำอะไรทีนี้เออไปเซ้งร้านครับท่านไปเซ้งร้าน ขายหน่อไม้อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วพอเซ้งเสร็จผมก็เอาหน่อไม้ออกนะครับท่านผู้ชมแล้วเอาปี๊บครับท่านเอ้ยเอาปี๊บไปไหนวะเนี่ยจะเอาไปแจกตามม็อบคปทแต่มันนึกอีกทีเว้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราเอาไปปุ๊บทีนี้มันเอาไปขายเป็นเศษเหล็กชั่งกิโลขายทีนี้มันก็จะได้เบี้ยอีกนะครับท่านผู้ชมเพราะดูแต่ละตัวแล้วหน้าตาครับท่านไม่ค่อยจะมีแดกมีกินเท่าไหร่ครับท่านโอ้ยสภาพนอนกลางดินกินกลางแดดนะครับท่านผู้ชม อืมแล้วถ้าเกิดเป็นตัวผมล่ะจ๊ะเป็นตัวผมออกม็อบไปได้สักประมาณห้านาทีผมก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะครับท่านแดดมันร้อนเว้ยเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวหน้าตาผมนะเนี่ยจากที่มันขาวใสนะครับท่านผู้ชมผ่องใสอยู่ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นฝ้าเป็นกระนะครับท่านผู้ชมทีนี้มันก็จะดูไม่ดีครับท่านโดยตอนนี้หน้าผมดูดีนะครับท่านผู้ชมประชาชนหลายภาคส่วนก็บอกใช่เลยดูดีนะเนี่ยแต่ว่าไม่ดูดีกว่าอ่าก็ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมผมก็เออไม่เออไม่เออว่ะเออใช่ไม่รู้จะสวนเขาอย่างไรดีส่วนตอนนี้ศิระเจนจาคะจับมือเดชาครับท่านถล่มลุงบ้านป่าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอันนี้ พี พี ที วี ส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมและทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยสำหรับประวิตรเฮ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยจะมีการจัดม็อบนะครับท่านซึ่งก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนบ้างนะเนี่ยแล้วใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีวะถ้าเกิดสมมติม็อบจัดสำเร็จอะไรประมาณนี้แนะนำนะเนี่ยบรรดาพวกที่จะจัดม็อบทั้งหลายแหละล้มอุ๊งอิ๊งได้แล้วล้มเพื่อไทยได้แล้วสมมุตินะครับท่านผู้ชมเพราะผมเชื่อครับท่านไม่มีศักยภาพในการจุดติดแน่นอนและจะเอาใครมาเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าจะเอาประวิตรวะเนี่ยโดยตอนนี้ประวิตรก็บริวารเป็นพิษนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ารัวไปถึงรูจุดๆหรือเปล่าครับท่านที่แต่ก่อนมันจะมีโฆษณานะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในสภาอะไรประมาณนี้หาประธานถามทำไมมึงจะนั่งหรือมึงจะไม่นั่งผมไม่นั่งเพราะอะไรเพราะลมมันเย็นนะครับท่านผู้ชมก็ทยอยเป็นฤาษีดวงรูทวารกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจขนาดเดียวกันครับท่านอ่าไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนนั่นเนี่ยฟันธงรัฐบาลครับท่านอยู่ไม่ครบปีอะไรประมาณนี้เตือนสติชูศักดิ์ศิรินินเคารพกฎสภาทางที่ดีมึงควรจะไปบอกนายมึงก่อนเว้ยเฮ้ยถามนายมันคือใครวะเนี่ยไอ้โบ้หรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมแนะนำนั่นเนี่ยประวิตรไว้เฮ้ยโผล่หัวกระบาลมาสภาบ้างก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้เสด็จพี่นะครับท่านผู้ชมพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านก็ออกมาตีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเรื่องของประวิตรวงษ์สุวรรณอะไรประมาณนี้ถึงขั้นใบแดกนะครับท่านผู้ชมป้อมรูดซิปปากครับท่านขึ้นรถกลับบ้านทันทีไม่ตอบคำถามปมอะไรวะเนี่ยไอ้สามารถโดนจับนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้แว่วเข้าหูผมมานะเนี่ยโดยตอนนี้หรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้บรรดาพวกที่อยู่เป็นสสในพรรคพรรคหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าจะไปติดต่อกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองอื่นแล้วครับท่านทำนองว่าอะไรเจ้าเนี่ยว่าจะย้ายไปอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันยังย้ายไม่ได้ครับท่านเพราะว่ายังเป็นสสอยู่อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดเป็นผมผมก็ย้ายออกนะครับท่านผู้ชมแต่สงสารเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยมันจะมีไอ้คนบางคนนะครับท่านผู้ชมมีปัญหากับเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยแล้วก็ย้ายไปอยู่ในพรรคพรรคนั้นนะครับท่านเหมือนประมาณที่ว่านั้นเนี่ยจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยกูมีที่ไปเว้ยเฮ้ยกูมีที่ไปสุดท้ายไปอย่างไรบ้างจ้าเหมือนกับไปลงนรกเลยนะครับท่านผู้ชมเข้าไปแล้วมึงเอ้ยพรรคเขาก็ชิบหายวายป่วงนั่นเนี่ยไอคนที่พาเข้าล่ะจ้าตอนนี้ก็ไปติดคุกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เบื้องต้นมันจะเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ได้ข่าวมาแว่วๆนั่นเนี่ยเตรียมจะอดอาหารอะไรประมาณนี้ไว้ตายแล้วตายแล้วก็ช่างกับแม่มันให้มันอดอาหารไปครับท่านแล้วก็ม็อบของคุณสนธิลิ้มทองกุลจะออกมานะเนี่ย หรือไม่อย่างไรนั้นแกยังไม่ได้ confirm นะครับท่านผู้ชมแต่นายเทพไทยก็ออกมาซัดลิ้วล้อปากกล้าขาสั่นปามาสนธิปลูกม็อบไม่ติดชี้หลายเรื่องละเอียดอ่อนหากมีปัญหาประชาชนเข้าร่วมแน่นอนประชาชนในที่นี้นั้นเนี่ยก็น่าจะหมายถึงไอ้พวกประชาชนสลิ่มนะครับท่านผู้ชมไม่ได้หมายถึงพรรคประชาชนครับท่านเพราะว่าพรรคเขานั้นสปิริตมากพอนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเออก็ต้องจับตามองนะครับท่านฟันธงนะครับท่านผู้ชมไอ้เทพไทยออกมาแบบนี้กูก็ฟันสวนมาเลยครับท่านไม่มีทางจุดติดแน่นอนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมยังหรือเปล่าไว้ก่อนครับท่านอ่าแต่ถ้าเกิดสนธิลิ้มทองกุลออกมานำเองนี้อันนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสนธินี้ไม่ใช่กระจอกง้อง่อยแบบไอ้พวกม็อบคอปทอะไรพวกนี้เอ่ยแบบไอ้อึ่งอ่างอะไรประมาณนี้สนธิแกระดับเหนือกว่าเยอะนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีครับท่านโดยจะมีกำหนดเดินทางไปหานายกอุ๊งอิ๊งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างจะได้รับการประสานอย่างดีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติช่องผมนะเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวคนที่ดูข่าวช่องผมนะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่ครับท่านไม่ออกไปม็อบกับ พวกแบบนี้แน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยผมเอาตัวผมเป็นคนคิดครับท่านอืมเรื่องอะไรกูจะต้องออกไปนอนกลางดินกินกลางแดดวะเนี่ยอยู่บ้านก็สบายๆแล้วแค่ขับรถไปเซเว่นหน้าปากซอยนะครับท่านผู้ชมหลังแทบไหม้กันเลยทีเดียวถามมันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรจ้าอากาศมันเหมือนกับซ้อมลงนรกนะครับท่านผู้ชมแต่ติดต่อยมบาลไปแล้วยมบาลบอกอย่างผมนี่ลงไม่ได้ครับท่านต้องไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้เราจะขอทดสอบปีนต้นงิ้วยมบาลก็ไม่ให้อีกนะครับท่านผู้ชมบอกตอนนี้ต้นงิ้วปิดซ่อมแซมอยู่เนื่องจากว่ามีคนไปปีนผิดวิธีหนามลูดหนามเลิศหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมหนามทู่ไปหมดแล้วก็ต้องจับตามองขณะนี้ถ้าเราฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากใครจะไปร่วมม็อบแล้วเนี่ยก็ให้สุขสมหวังนะครับขอให้ม็อบจุดติดด้วยเถิดกลัวอย่างเดียวกลัวจะไม่ออกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม